อ๋อก็คือดึงออกมาจากตรงนั้น โอ้โห
เพราะว่าพี่ดูกินธรรมะเยอะไปแล้ว
ที่มาของหำเรืองแสงนี่เอง
นี่นี่เกมอะไรนะ
อี ยู สองเหรอพี่เจ็ดสิบหกคนหรือไง
เอาคนเยอะๆอะ
อ้าวผมเข้าเดอะเกาะไม่ได้
ฮะ
ผมเข้าเกาะไม่ได้
ปิงสองร้อยเนาะ
นั่นแหละเกิดไหน
เข้า
เออ
เกิดไหน
เราเข้าครับ
วนป่าโคตรเหี้ย
ครับผมรอพี่อยู่อะไหนดีเซาอะเซาได้นะ
เซาไหม
ผมอีกนานนะพี่อีกแปดนาทีโหลดเสร็จอ่ะ
อ่ะผมเกิดเซาละ
เซาหรือเซาอีท
กดเซาละ
อ่ะเซาโอเค
ฮะ
พี่ก็เกิดเซา
นี่กูยังไม่เกิดหรือว่ามันมืดโอ้โอเค มัน first person อะ
ร้องไห้เลยเนี่ย เศร้า
มันเศร้า
นั่นมันเศร้า
<laughs> ก็ไม่มีใครสอนแล้ว
อะไร
คลิกคลิกคลิกซ้ายต่อยคลิกขวาเตะ อย่าเฮ้ย
ไม่จับแทงเข่ามีไหม
เฮ้ยเออเออเห็นเห็นว่าเห็นว่ามันปรับเป็น
เฮ้ยเฮ้ย กดกด F นี่ไงควัก lightsaber ออกจากตูด
จับ raptor แทงเข่า
อ่ะ
จับว่าเสื้อกอดแทงเข่าไง
เฮ้ยทำไมพี่จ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 มดิน
ตาเล่นไปเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ว่าพี่อาจจะดูดูเฉย
โอ้ โหลดแบบอย่างนาน
ไอ้
โดนพระสุธาดูด
NVIDIA ดีแอล เอส เอส นี่ปรับอะไรนะ balance มาฮะ
แล้วมันจะตีกันยังไงวะ
balance
ทำไมผมมันเป็น low หมดเลยวะ
เฮ้ยมันจะตีกันยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะเราต้องเดินไปใกล้กันแล้วกดกดร้องใส่ป่ะ
ๆ
ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้โห
คุณร้องอย่าเฮ้ย
แต่งตัวแบบว่าแต่งตัวแบบยุคสมัยไหนลองฮู้บ้าเปล่า
ไม่มี perfect food แล้วกูต้องกินอะไร
เฮ้ยลองก้มลองก้มดูมีหน้าอกด้วยนมโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยแต่ทำไมมีดุนวะ
ใช่พี่
พี่
power
ฮะ
พี่บูมพี่บูมเซิร์ฟไหนนะพี่
power suit
ฮะ
เซิร์ฟไหนนะพี่
ก็เซิร์ฟอะไรนะ เซิร์ฟอะไรนะเบิร์ด
R E U สองพี่
สองอะไรสักอย่าง อี
เซิร์ฟที่คนเยอะสุดน่ะใช่ใช่
คนเยอะๆเจ็ดสิบกว่าคนอ่ะ
พี่บูมผมจะไปรอผมจะไปรอพี่ที่ทุ่งโลกแล้วกันนะพี่เกิดยังอ่ะ
หน้าหนาว
ตอนตอนนี้พี่ยังไม่เกิดเลยอ่ะแบบมันมันพี่ยังเด้งอยู่ตรง map อ่ะมันไม่ยอมให้พี่เกิด เกิดยากว่ะพี่ต้องมุด
ฮะ
ฮะ
อ้ายเกิดยากชิบหายเลย ไม่มันตัวพี่มันแบบเหมือนติดอยู่ใน map อ่ะ
อ้าวแย่แล้ว
โอ้
ยอมออกไปแล้วพี่พี่พี่ลอยตัว
ไม่เคย ไม่เคยเป็นอ่ะ
เดินเหมือนทารก
กด H
เหมือนพี่ติดใต้
เป็น
map
เป็นการนั่งกดอีกทีเป็น sleep เอ้ยนอนเฟี้ยวดีว่ะ
เอ้า
โอ้โห
อยู่อยู่จุดไหนของโลกกันนะฮะ North Center South
เออเบิร์ดกดกด C ได้ไหมกด
South เนาะ
C ได้ไหม
กดย่องอ่ะเหรอ
เห็นบางคนกดได้นะ
กดย่องอ่ะเหรอ
C มันจะเป็น third person มุมมองบุคคลที่สามอ่ะ
ไม่
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ
เฮ้ยสงสัยเขาเอาออก
เอาแป๊บนึงนะผมเป็น
โอ้ยเมื่อไหร่จะ
ผมเป็นภาษาไทยอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวลอง
เย่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แมปขึ้นมาแล้ว
F เอฟ ห้า แบบ Minecraft ได้บอกว่าไม่ได้เว้ย
เรามาทดสอบกดตีคลิกเป็นการชก
โอ้ยเกิดมาตรงเหวเลย
กดคลิกขวา คลิกขวาเป็นการเตะเตะก้านคอเอ้ย
เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กดกด F นี่ไง lightsaber
พี่เกิดเซาพี่เกิดเซาพี่เกิดเซาใช่ไหมพี่
ใช่พี่อยู่เซาเนี่ยอยู่ตรงน้ำเลยตรงที่ raptor อยู่เยอะ
เอ้ยผมก็อยู่ตรงผมอยู่ตรงน้ำเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงเฮ้ยคาโน่หวัดดีคาโน่เฮ้ยเหมือนจูราสสิก
Jesus
ว้าวเฮ้ยมันร้องใส่พี่ มันร้องสองได้ยินเสียงคาโน่ไหม
โดนกิน
ไม่ได้ยินอ่ะพี่
มันไม่มันไม่กินพี่อ่ะ
อ้าว
เบิร์ดอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเบิร์ดอยู่ตรงลานเหรอ
เอ่อว่าจะวิ่งไปลานผมจะเจอพี่ คืออีวีมาผม
ไปตรงบ่อน้ำกลาง map อะ
อีวีมาผมไม่ชิน map เลยพี่ผมเล่น
เห็นบ่อน้ำไหม
ผมเล่นน้อยมากๆ
ถ้าถ้าเกิดเซาอะถ้ามีหินอยู่ทางทางขวามันจะมีบ่อน้ำข้างล่างเป็นหุบลงไป
เฮ้ยตัวเชียอะไรวะ ตัวเฮียอะไรวะ
นี่ผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงน้ำตกอะอย่างกับ Jurassic Park เลยอะ
เฮ้ยลูกสเต โก สวัสดีลูกสเตโก hello
ตื้อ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 
hello มาบูดา
พี่กำลังไปหา
ตื้อ
do you know the way
<laughs>
ยะเฮ้ย รู้จักต้นตีนปะล่ะ
เตะเตะสเตโก
อู้เร็ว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 โอ้ยเจ็บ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 
พี่ไว้ใจเย็น
พี่วินยังอยู่นะ
อยู่อยู่อยู่
หยุดเวลาเลยพี่
ยะเฮ้ยเออ
เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ทำตัวเขาป่าเถื่อนนะ
เจ็บว่ะ
ผมอยู่ตรงน้ำตกอะผมกดเซา
มึงรู้จักหรือเปล่ามนุษย์ไงล่ะ
พี่ก็เกิดเซา
เตะ จับมันเตะ
ที่ออกมาจากน้ำแล้วเนี่ย
กอดคอแทงเข่าอย่างเงี้ยไม่มี
อ่า
พยายามออกมาตรงลานโล่งอ่ะหาลานโล่ง
เตะนะเข้ามากูเตะนะเข้ามากูเตะนะไอ้เปรต
โอเคเลย
ไอ้ Path of Titan เนี่ยไอ้ mod skin นี้มันใช้ยังไงอะใช้ใช้
โอเคพี่บูมผมผมบูดแล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
ใช่พี่ เราเป็นคนนะพี่ อย่า <laughs> ลืมสิ
ต้าต้า ต้าถ้าต้าเดินออกมาต้าจะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ทางขวา
ทางขวา
ถ้าไม่เห็นก้อนหินก็คือมาอีกฝั่งหนึ่ง
ผมมาจากฝั่งน้ำตกอะพี่
พี่อยู่ พี่ก็อยู่น้ำตกเพิ่งออกจากน้ำตกเนี่ยแต่พี่ไม่ได้ลงตามน้ำตกนะ
เรา เราเป็นคนเราต้องเราต้องทำนิสัยแบบคนสินะ
ไอ้ Path of Path of Titan น่ะ Path of Titan น่ะมัน mod mod skin เนี่ยมันใช้
ใช่
skin นั้นได้เลยปะ หรือมันต้องเข้าหรือหรือมันต้องเข้าแค่เซิร์ฟที่มี mod
น่าจะต้องเข้าแค่เซิร์ฟที่มี mod นะ
เชี่ยกลัวเดินไปเจอหมูป่าจังเลย
ปาคุย
ไอ้ที่หมูป่ามันเลิกจองล้างจองผลาญยัง
พยายาม พยายามกด C
มันโหดมากเลยนะหมูป่าเนี่ย
มันมันไม่มันมันเลิกจองล้างจองผลาญในหมูป่า
ยัง
มันว่าต้องเอาให้ตายถึงมันจะเลิกก่อน
โอ้โห Jurassic Park คนคนทำเกมแบบนี้ว่ะมันโคตรได้ feel เลย
อืมก็อยากให้มันทำเกมเซอร์ไวนะแต่มันไม่ทำสักที
ถ้าถ้าปาร์คทำนี่น่าจะเป็นเกมที่ดีมากๆโดยศักยภาพมันทำได้นะแต่มันไม่ทำ
ถ้าทำน่าจะน่าจะสนุกอ่ะ
อืม
เหมือนตอนใน Jurassic Park ไอเกมอันนั้นอะไอเทสเพสอะ <laughs> ถือปืนยังถือลำบากเลยอย่างกับเล่น Hand Simulator
ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะ
อยู่ดีท้องฟ้าท้องฟ้าก็สว่างอย่างวะนี่
ลานโล่ง
ผมยังไม่เจอลานเลยผมเจอทาง
ผมตายอ่ะพี่ผมมาเกิดเซาเวสผมต้องวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย ผมวิ่งไปทางลังโลดแล้วกันนะน่าจะเจอน่าจะเจอมั้ง
โอ้ยไกลอยู่นะ พยายามหาบ่อน้ำกลางแมปอ่ะ
โอ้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 ลงน้ำแล้วรู้สึกว่ายน้ำช้ามากเหมือนตัวติด
ไม่ชินไม่ชินเลย สำหรับคนก็ไม่ไม่ถือว่ามืดนะเนี่ยอะไรวะนะ
โคลนตม
อะไรอ่ะอีทดอกไม้คนแดกดอกไม้เป็นตัวเหี้ยอะไรแน่เนี่ย
เหมือนว่าคนมันจะกินได้นะกินพวกผักผลไม้
ใช
กิน่ไดโนเสาร์กัดคอ
ตามแมป <laughs>
มีดอ
พี่มันก้มมันก้มลงไปเอามือจ้วงกินเลยเว้ย
กินดิบไป
โอ้โห ละทิ้งความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่วานอน
พี่บิดพี่บิด คิวริวบากิวอะพี่
คิวริวะคิว
มันน่าจะมีแบบมีดให้อ่ะ
โอ้แม่สาวน้อยนั่นมันขี้ของแรปเตอร์
แทงแทงคอ
เราสามารถหาน้ำจากขี้ของแรปเตอร์ได้ อืมรสชาติเหมือนขี้เลย
ถ้าเบิร์ดอยากไปดูท่าเรือพี่พอจะรู้ทางแต่มันไกล
ผมไม่รู้
เอ่อ
ผมไม่รู้ทางเลยว่ะ
ให้ ตอนนี้ทุกคนทุกคนเห็นแสงอาทิตย์ไหม
กลางคืนบ่อ๋อแสงอาทิตย์เหรอทาง
ไม่เห็นเลยพี่
ไม่ไม่มัน
ทางที่สว่างที่สุดอะนะ
มันจะมีอาทิตย์ตก มันจะมีอาทิตย์ตกอ่ะเห็นไหมเห็นเห็นแสงสีสีส้มไหม
ผมเห็นอยู่ทางที่สว่างที่สุดใช่ไหม
เห็นไหม อ่าอ่าไปทางที่ว่าสว่างที่สุดอ่ะพี่อยู่ทางนี้
โอเคโอเค
เอ้าอย่างฮา
เย็ดเข้
วิ่งมาวิ่งมามันจะมีบ่อน้ำใหญ่
เลย
บอกทางแบบแสงอาทิตย์ว่าโคตรจะมนุษย์
ก็
พี่
มันไม่มีทิศบอกอ่ะ
คือดู
นี่สินะมนุษย์ที่เราเฝ้ารอบักบัก
รอพี่รอมันมีอาวุธ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่ลง
มี
เบต้าเลย
เดี๋ยวมีอาวุธเมื่อไหร่นะเล่นกับเพื่อนโอ้โหไดโนโทเปียแน่นอน
พี่พี่ผมมีแบ็กว่ะ
รู้สึก รู้สึกแก่ว่ะ
พี่ผมมีแบ็กต้องสามสามตัว
อะไรวะเกิดไม่ทันว่ะ
เอ้ยผมมีแบ็กสามตัวเลยพี่
อะไรคือแบ็คเหรอครับ
มีบริการด
งานนี้
มีลูกแรปเตอร์สองตัวกับลูกไอเคหนึ่งตัว
แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าแบ็คเขาไม่ได้แบบรอแบบ
เออลองลองไปลองเดินไปหาแบ็คดิ
เฮ้ยไอเคทำอย่างนี้ผมลูบหัวมันได้เลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยแต่คุณ คุณคุณเตะชายโครงให้เคได้นะ
เอ้ยแต่ว่าไอเคนี่ก็ไม่ไม่น่าไม่น่าจะตัวเล็กเท่าไหร่อ่ะ
พี่อยากให้มัน อยากให้มันเอามือแบบไปลูบได้
อ้าว ไม่ไม่ตีกันลูกไม่เอาไม่เอาแหมอย่าตีกันสิไม่เอานะ
เมา ผมนึกถึงเมาคลีเนี่ย
ให้เลียและเสียแขน
เมาคลีลวกลูกควายป่า
อันนี้ลูกทีเล็ก
อ้าว เขาไม่ใช่ลูกลิงเหรอพี่
เปล่า
สำหรับคนนี่
หมาป่าไม่เหรอ
เอาลูกลูกไฮยีน่า
ถือว่าไม่มืดนะโอเคเลย
เดี๋ยว เฮ้ย
ลูกลิงนั่นมันทาซานไหมอ่ะ
เมาคีไม่ใช่ลูกคนเหรอพี่
โอ้แหลกแหลกไม่ต้องไม่ต้องมี night vision ก็ได้นะถ้าแบบนี้ก็สวยละจริงๆ
คันจมูกเลย
เอเสร็จแล้ว
พี่เห็นจระเข้ยักษ์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันดำผุดดำโผล่
อ้าวใครอ่ะข้างหน้าผมอ่ะ
มันต้องมากินต้องมากินพี่แน่เลย
โดดลงไปเลยพี่โดดลงไปเลยโดดลงไปเลย
ใครโดดใครโดดใครกระโดด ใกล้ใครอ่ะที่กระโดดอยู่อ่ะ
มันมองอ่ะ นี่มันกินอาหารกินปลา
ต้อง ต้องตั้งค่าก่อนเข้าเกมใช่ปะ
อยากกินน้ำอ่ะหิวน้ำ
เดี๋ยวนะมนุษย์คนนี้คือใคร
ใช่ไหม
โหยาก
เฮ้ยกินน้ำต้องกดค้างด้วย
ยากพวกนี้มันสูงขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยตอนเล่นเป็นคนนี่ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย
อย่ามากัด อย่ามากัดนะเฟ้ย
เอ้า
เอ้ยตอนเล่นเป็น
กินน้ำ
แล้วมัน
ไดโนเสาร์สิ
อยู่ๆก็มีคนไปต่อยจระเข้
เฮ้ยมันเอามันตัวพี่มันเอาไฟฉายดูดน้ำ
ตอน
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ถ่ายแล้ววะนะ
ตอนนี้พระจันทร์อยู่ซ้ายมือผมอะ
เอา เอออ๋อเก็บไฟฉายก่อน
ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
จะเป็นการเอามือตักเฮ้ยกูว่าแล้วไอ้ ไอ้เคว่า
อืม
สะดุ้งมีคน
เรียบร้อยลากลงน้ำ
มีคนสะดุ้งวะได้ยินเสียงคนกระโดดสะดุ้ง
คือ
สะดุ้งเก้าอี้
ตัวเองก็บอกอยู่ว่าเห็นจระเข้ดำผุดดำว่ายในน้ำก็ยังจะอุตส่าห์เอามือไปหวักน้ำกิน
โอ้ ก็ ก็ก็ก็พี่สนก็พี่แบบอยากอยากรู้ไงมันกินน้ำยังไงแล้วก็ พี่เห็นมันกินปลาอยู่ไงพี่ก็เลยนึกว่ามันไม่กินพี่อะ
มีคนสะดุ้งวะ
เอ่อจระเข้จระเข้จระเข้เล่นยากพี่จระเข้มันต้องกิน player เพราะงั้นพี่โดนแน่นอน
เบิร์ดเกิดไหนนะ
เกิด south east พี่แต่ผมวิ่งไปทางที่พี่บอกแล้วยังเห็นพระอาทิตย์ลางๆอยู่เลย
ไปเลยบลู ไปเลยบลู
งั้น
ผมกำลังวิ่งไปทางผมวิ่งไปทางพระอาทิตย์อะตอนเนี้ย
อ่ะพี่พี่จะตาม พี่เกิดตามตูดเบิร์ด
ไอ้ปรับไอ้ NVIDIA D S S I D L S เนี่ยปรับเป็นอะไรนะ
ผมกำลังวิ่งไปทางทิศตะวันตก เออว่ะจริงๆมันอ่าแล้วแต่เลยแต่ผมปรับ balance จริงๆเรากดที่พิกัดแล้วก็ไปใส่ในเว็บได้นะเอาจริง
เรา
โอ้แต่มันก็ก็ต้องไปหาเงินอีกอ่ะเออ
พี่เขียนเข้าเว็บอ่ะพี่เขียนเข้าเว็บ
เรามีปืนไหมอยากยิงจระเข้ว่ะ
มีครับห้อยอยู่
แต่เอาออกไม่ได้อ่ะ
จะสองร้อย
ใช่
กระสุนเป็นล้าน
เอ้ยเขาบอกว่าเราสามารถ
เอออืมเมื่อกี้จะกด M เพื่อเปิดแมป ไอ้บ้า
ผิดผิดเกมหรือเปล่านะ
เรา
ไหนวะ
เกิดไหนนะพี่เกิดไหนนะ
เราสามารถอ่าจระเข้ฟาดหางใส่จระเข้ได้ใช่ไหม
พี่เกิดเกิดโรงพยาบาลเกิดโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเจอพี่เอาแน่บอกเลยเอาแน่แล้วเลย
<laughs> เฮ้ยอยากเจอว่ะ
หาอยู่
ต้องวัดกันหน่อยว่ะ
เออเอา
อย่าเฮ้ย
พี่เกิดในป่าตอนเนี้ย
เตะ
เกิดในป่าสักที่หนึ่ง
โอ้ยหายแล้วคนมันอันไหน
ทำไมคนมันไม่มีระบบนำทางเลยวะ
ลูก ลูกยูท่าก็โตครึ่งตัวแล้วอ่ะ
แล้วคนมันมันเลือกอันไหนอะคนอะ
คนก็คือเลือกเป็นไอ้นั่นแหละข้างล่างอ่ะ
Human
กดเข้าไปเลย
Generation สอง
มันกดได้อยู่
อะไรของพี่เนี่ยวันไหนก็แย่แล้ว
เฮ้ย raptor อย่าเฮ้ยมาสิมึงมากูอยากตายอยู่พอดีมาอย่าเฮ้ยอะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงเสียงคน
เมื่อตื่นเลยนะอยู่ตา
มันโดดมันโดดคอมเลยว่ะมันโดดคอมเลยว่ะขัดขืนไงวะ
แต่ แต่ยอมยอมใจพวกฟาร์มกด E กด E E ค้างอ่ะ
ไม่ได้ไม่ขึ้นอ่ะพี่ เอา
กด F
ฮะกด
มาดิมาดิมาดิ
กด F กด F
มาดิ
F เพื่อยอมรับความตาย
มา เออแม่ง
<laughs> เสียงทำไมทำไมอ่อยจังวะ
ตาล
ดอกสุดท้าย
ตายแล้วพี่ตาย
เฮ้ยมันถือไปฉายถือ
สูงจัง
โดน
ไปฉายแล้วนี่หว่า
เออจะว่า
โดน
เนี่ย
ไป
โดนลูก raptor โดดก่อนทีเดียวแตกเลยพี่
จะว่าไปสิ่งที่เหมือนเดิมตอนที่เรากลับมาเล่นเนี่ยก็คือเกมนี้แม่งมืดโคตรนาน
เออผมผมผมส่องผมผมส่องกบอยู่พี่
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยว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 
ตอนนี้ผมส่องกบอยู่
เฮ้ยมันมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย
มืดมากกลางแมปอ่ะ
ผมไปฉายไง ผมไปฉายดิ
มันมืดเกินไปแล้ว
เฮ้ยไม่เมื่อกี้
มัน
ผมไปฉาย
ผมอยู่
ไม่ใช่มืดปกติอะ
ผมไปฉาย
เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้นมันไม่มืดขนาดนี้ทำไมอยู่ดีมืดขนาด
ใช่
เออมันมืด
นี้วะ
ว่ากลาง map lag ว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้
ไปฉายมีหมดหมดแบตไหมเนี่ย
ไม่มีหมดแต่ตอนเนี้ยโคตรมืด
เมื่อเมื่อกี้สว่างกว่านี้ทำไมอยู่ดีมืดขนาดนี้
ผมอยู่ในป่าโคตรสว่างตอนนี้แต่หาที่ตายไม่ได้
โอ้
ใครวะ
ผมอยู่กลางแมปเลยอะ
ใครมาวะ
ฮัลโหลมนุษย์ ฮัลโหลข้างหลังข้างหลังใคร
เปิดไฟไหมมีคนเปิด
ใครนั่นใคร
เฮ้ยพี่เห็นเบิร์ดพี่เห็นเบิร์ดเบิร์ดมาเบิร์ด
เฮ้ยพี่เออจะปิดทำ
เอ้ย
ปิดทำไม
<laughs> ทางนี้ทางนี้โอ้โหพี่พี่ไม่ไหวพี่แหลกพี่แหลก
อยู่ตรงไหนกันนะ
เฮ้ยเมื่อ
คอมไม่ดี
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมสว่างมากเลยพี่
พี่ไม่สว่างเลยเบิร์ดพี่มืดอะ
ตอนอยู่ อยู่อยู่ เออตอนนี้มืดแล้วเมื่อกี้สว่างสาดๆตอนนี้มืดแล้วงงมาก
เบิร์ดเบิร์ดมาดิอยู่ไหนวะ
โอ้โห ที่โล่งแบบนี้น่ากลัวว่ะ
นี่ไงนี่ใช่พี่ไหม
เฮ้ยน้องรัก
ใช่พี่ไหม กด
นี่แหละพี่เอง
F กดสองขึ้นไหม
กดสองไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
ผมอยู่บึงนี่หว่า
ยังจะเอาพี่จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะเอาได้ดิได้ดิเอาได้ดิ
เอ้ยเบิร์ดเบิร์ด พอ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  เฮ้ยเราเก็บแรงไว้ตีไทเกอร์ดีกว่า
ผมว่าเราปิดไฟฉายนั่งพักกันก่อน ไหม
เออ
อย่างไรวะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยมาดิจระเข้เวทมานี่ดิมาดิ
มัน power สูตรจริงนะ
มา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 
ชุดชุดรักไข่มาก
ไหนพี่ไหนพี่ลองนอนนี่มันจะเป็นภาพยังไง
นอนเหรอ
ใช่ หน้าพี่โคตรมันเลย
อ่ะพี่เป็นคนหน้ามัน
เอาละ จะได้เตะถนัดถนัดมา
ต้องใช้หนีเอ้ยเอ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิโอ้โหก็นึกว่าจะให้แบบดูท่า
เฮ้ยพี่ผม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 เจอคนอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะใครวะ อ่ะตก
ในเบิร์ดลองนอนนี่มันเป็นไง
เอ้ยใครอะ
ไอ้ไม่ไม่ค่อยอยากเชื่อใจเลย
ไม่ไม่พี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 ่ไม่ใช่คนอย่างนั้นเบิร์ด
แบบเดินเข้ามาช้อนแกงแล้วเอ้ย
ใคร
น่ากลัวแล้ว
ใครใครใครนะตำรวจนะ
ขอดีนึงขอดีเดียวพอ
หน้าผมหน้าสีแล้วพี่ใจเย็นๆนะ
เกมนี้มันกระพริบไฟฉายรัวๆไม่ได้เหรอ
โอ้ยพี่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 แหลกว่ะพี่ไม่ไหวว่ะพี่พี่ไม่ไหวว่ะ
แบบ
แรกเหรอ
เบิร์ดแหลกนะ
กดคลิกอะไรเงี้ย
ลื่นปืดพี่
เออพี่แหลก เออคอมพี่สงสัยคอมพี่มันไม่ดีแล้วมั้ง
ใครอยู่ตรงบึงอ่ะ
ดี แอล เอส เอส อาร์ เปิดแล้วใช่ไหมก่อนเข้าอ่ะ
กดเปิดละ
พอของพอเข้ามามันมันปิดเลยอะ
มาใน
เอ้ยแต่แต่แต่มาตอนนี้พี่แหลกพี่พี่จะแหลกทุกทีนะ
พอเข้ามา พอ พอพอเข้ามามันปิดจริงแต่ว่ามันทำงานอยู่ เสียงสเตโกว่ะพี่
ใครอ่ะใครอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพี่ไฟเล่นเนี่ย
เอออยู่ท่าตรงนี้อยู่ท่าตรงนี้
เราตายแน่พี่มั่นใจ
เนี่ยเบิร์ดเบิร์ด
อุ้ยแบบคน
แค่พี่ออกจากตรงน้ำตรงเนี้ยพี่พี่ก็หายแหลก ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เอาเลยเฮ้ยไฟพี่ใครอะใครอะ
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยใคร
ทักทายไทเกอร์เหรอ
ใครอ่ะ
ทักทาย
โอ้ย
ใครอ่ะ
ผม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 
ต้องใครไง
เอาเลยเอาไม่เอาเอา
น้องตาน้องตาเองน้องตาเอง
เอาเอาโอ้เตะผิดคน
ไหนวะไหนวะ
อันนี้ผมอยู่กับใครเนี่ย
ไม่รู้เว้ย
เฮ้ยตามมาตามมาทุกคน เราจะไปข้างบนกัน
ฆ่าตัวตายก่อน
เดี๋ยวพาไปดูหมูป่า
พี่เลือดผมเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยเลือดพี่ก็
โดนพี่
พี่ก็เหลือครึ่งหลอด
เราไม่น่าช้อนแกงกันเลยว่ะ
เกิดไหนนะพี่
ในสมาชิกใหม่เนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่
ใครวะ
เกิดไหนนะเกิดไหนนะ
เราเป็นญาติกันแน่เลยว่ะพี่
ไหนใต้อยู่ไหน
ผมไม่รู้
อ่ะเลือดต้องเท่ากันเลือดต้องเท่ากัน
ไม่ไม่เกิดไหนนะพี่
เกิดไหนพี่เกิดไหนเกิด
เฮ้ยเดี๋ยวใครเปิดไฟแอดมินเปิดไฟ
ไม่พี่ไม่อ๋อเมื่อกี้เมื่อ
เฮ้ยมีใครสว่างเหมือนผมไหม
มากมากพี่มาก
กี้เมื่อกี้เมฆมันเข้าไม่ไอดวงจันทร์มันเข้าหลังเมฆพี่
โอ้
ใช่ใช่
กินไฟฉายได้เลยอะพี่
มันมันมืดเพราะว่าดวงจันทร์เข้าหลังเมฆพี่
เกิดไหนพี่โอ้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 
เกิด center เกิด center จะไปกลาง map
ชุดพี่มันแน่นจังวะ
เฮ้ย ดูท่า ย่องไปไหม ย่องย่องไปไหม
อย่าเข้าไปในหญ้ารกนะ
มัน มันมันกระโดดมันกระโดดตะครุบเราทีเดียว บูดได้เลยนะพี่นะ
เรามีสามคนนะ
โอ้เฮียคาโน่สองตัว ผมยินดีที่ได้วิ่งร่วมกับพี่ไป
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวเกรียนจังวะ
ทหารนี่พี่
ไม่มันเหมือนนักเรียนอะ
โอ้โห อาจี้สัตว์หลังเข้าพี่
เฮ้ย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 เราเปิดไฟใส่มันเพื่อแสดงความเป็นมิตร
บลู บลู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมัน
บลู สเตย์ดาวบลู
วิมันเหมือนกับในหนังเลยวะ
สเตย์ดาวบลู
แบบว่า
เพราะว่า ผมเกิดมาแล้วก็ตายกัน
เฮ้ยมันจะกัดไหมเนี่ยมันไม่กัดว่ะ
เอ้ย เขา เขาไม่ทำอะไร
มันไม่กัดว่ะ
เชี่ยตัวมันยังใหญ่เลย
ใจดีว่ะ
แต่แต่คาโนตัวนั้น
มันจะโดน มันจะโดนแข้งเราหรือเปล่าวะ
เราเราลองเดินไปดูพี่มันมีหลายตัวว่ะพี่ผมว่ามันรอมันรอมันรอพร้อมหรือเปล่าแบบตะครุบทีเดียวสามคน
โอ้โห
พี่ว่าเราตามไปดูไหมพฤติกรรมของสัตว์พวกนี้
ฮะ
พี่บูมพี่บูมพี่บูมรู้จัก
อยู่ไหนอะอยู่ที่โลกกันปะ
พี่บูมรู้จักบลูไอโคโดตาชาลีป่ะพี่
พี่ พี่พี่มั่นใจเหรอพี่
จากเรื่อง จากเรื่องเลต้า
เออจูซิกเวิลด์ไปพี่
เฮ้ยเพอร์ลาเหรอ
อ๋อพี่เรียกว่าไดโนโทเปีย
แต่โซเปียมันไม่มีแรปเตอร์พี่
<laughs> เฮ้ยพี่เห็นเสียงอะไรตุ้มๆวะ
คาน
แต่ไดโกป่ะพี่
ก็เมื่อกี้มีคาโน่
พี่นั่งละ
นี่อะค่ะโนหน้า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 
Jesus โอเคแม่งวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ใจเย็นนะพวก
พี่นั่งละพี่นั่งละ
ยังไม่โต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 โตแล้วนี่หว่า
อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยมันไปมันไปยัง
ตัวเล็กแค่นี้เหรอคาโน่
ไทเกอร์วิ่งขึ้นมาตรงขึ้นมาบน map อะ
ใจเย็นใจเฮ้ยมันกัดมันกัด
ผมผม
อันนี้
มันกัด
ผม มันกัดใคร
ตายได้ยินแต่กูแห้ง
เอ้า หาย
อ้าว
พี่คนแห้งแล้วพี่
แล้วเบิร์ด เราจะแก้แค้นให้เบิร์ด
อ้าว
มันคาบ
โอ้เบิร์ดเบิร์ดตัวยืดเบิร์ดตัวยืด
ผมอยู่ตรง
เบิร์ดเป็นเปรตว่ะ
ผมอยู่
เบิร์ดตายไม่ดีว่ะ
ผมอยู่ตรงน้ำ
เฮ้ยมันเอาศพเบิร์ดไปทิ้ง
น้ำตื้นนะพี่
สองศพภายในครึ่งชั่วโมงอย่างนั้นเหรออืมเยี่ยมเฮ้ยเห็นเห็นคนเห็นคนเห็นคน
ท่าอยู่กับยูท่า
ยูท่ามันใจดี
ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นเบิร์ดพี่เห็นเบิร์ดนี่ไงใครอยู่น้ำวะ
ใช่เหรอ ไม่ยังไม่ถึงพี่
เฮ้ยใครใครมาลงไปเตะเข้ในน้ำวะเนี่ย
อยู่ตรง
นี่ไงผมถึงแล้วผมถึงแล้วผมถึงแล้ว ผม
อยู่
เดี๋ยวนะ
ถึงแล้วเนี่ย
กลาง map เนี่ย
แก๊งพวกพี่แก๊งพวกพี่ไม่มีใครอยู่กับยูท่าเลยใช่ไหมสามคน
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมีนกมีนกตกมาว่ะ
พี่ตรงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมียูท่าเยอะมากแล้วก็มีคนเยอะมาก
เฮ้ยมีซามีซาคา มี มีซาคาโน่เฮ้ยไอ้นี่มัน
เอ้าชิบหายแล้วไอ้คนมันตาย ไปละโดนจระเข้งับ เอางี้เอางี้กลับมาเจอกันตรงเนี้ยตรงที่เป็นเนินอ่ะ
ยู ยู ยูท่ายูท่าพวกนี้ช่วยคนว่ะ
เนินจระเข้นอนอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ยผมถือผมถือไฟฉายกระโดดอยู่
เหรอ
อ่าอันนี้ผมกระโดดอยู่
เนินจระเข้ใช่ไหมพี่ แล้วพี่ก็บอกให้ผมไป
อันนี้คุณต้า
ผมน้องต้าเอง
พี่
ใช่ไหมโอเค
ใช่ฮะ
แล้วพี่บูมอ่ะ
อ้าว
ที่อยู่ตรงเนี้ยตรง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 จุดเกิดที่มีเนินจระเข้นอนอ่ะ
อ๋อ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 
อ่า ที่เป็นดินแดงอ่ะ
จบจบ โอเคละเอ้ยเออว่ะคนมันกินเนื้อไดโนเสาร์ได้ป่าวะ ได้ไหม
เออพี่ยังไม่ลองกินอาหารเลยวะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้เราเราเป็นมังสวิรัติป่ะพี่
ผมกินดินนะเมื่อกี้
โอ้โหแล้วคนเพียบเลย
วีแกน
พี่ไหนพี่บูมผมมาถึงแล้ว
อยู่เนี่ยจะพี่ไฟฉาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่ผมนี่ผม
เนี่ยเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวไม่แหลกอะไรวะงง
ไหนวะ เนินจระเข้ผมก็อยู่ตรงเนี้ยเนินเนินเกาะกลางน้ำใช่ไหมพี่
พี่ออกพี่พี่ออกพี่ออก พี่ออกมาจากริมน้ำก่อนได้ไหมพี่มัน
พี่ไม่ได้อยู่ริมน้ำนะพี่อยู่ตรงเนี้ย
อ้าวแล้วใครอ่ะ
เอ่อ
แก๊ง raptor นี่แอดมินโน่น
โอ้โอ้ค้างอะอะ clash
อ้าวชิบหายแล้วไปแล้วเบิร์ดไปหนึ่ง
ไหนอ่ะ
Jesus
เห็นไหมเนี่ยอยู่เซิร์ฟเดียวกันไหมเนี่ย อือ
อืม
เฮ้ยมันหลายตัว
โคตรเก่า
ย่าเฮ้ย
มันโดนโดนเตะพี่
ย่าเฮ้ย
โดนเตะพี่
ย่าเฮ้ย
โคตรโหดกระโดดต่อย
เอ้ย
อืมอืมอืมเตะเตะกันคออย่างเงี้ย
อยู่ไหนวะ
มาเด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 
ลงน้ำลงน้ำ อุ้ยอุ้ยมันมัน
เจอ
พี่อย่างเยอะเลยพี่
เป็นร้อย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 
เจอคาโน่วิ่งหนีไม่ลุมกระทืบใช่
หันหลังชนกันไทเกอร์ไทเกอร์ลงน้ำเหรอ
ไปแล้ว
กูไปเหมือนกันวะลงน้ำเหมือนกันเอ้ย
อ้าว
อย่างแหลกเลย
ฉันมาเกิดที่ไหน
ลงน้ำอย่างแหลกเลย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงจระเข้ไหนวะ
เฮ้ยนั่นนี่เคนี่ว่ะ
ไทเกอร์ขึ้นเกาะขึ้นเกาะ
ไม่ได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่เจอตัว
ผมขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเว้ย
ฮัลโหล
นี่จะเป็น ปราการสุดท้ายโอ้ คาโน่
สวัสดี
โคตรเยอะ
สี่ตัว
ผมอยู่กับ
โคตรเยอะพี่
ผมผมอยู่กับยูท่ากับคนอีกสองคนน่ะ
เราสู้มันได้ไง
ฮัลโหลพวกสู่เจ้า
ไทเกอร์ ไทเกอร์ไปฝั่งนู้นไม่มาไม่มา
อะไรพี่
ใครนี่ใคร
รวมกัน
ผมอยู่ที่ผมอยู่
ใคร อุ้ยปาก
เฮ้ยมันลงน้ำมาเหรอ
ถ้าผม
ปากแม่งเลอะเลือดด้วยน่ากลัวชิบเป๋งเลย ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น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 
เชียร์ผมบักอ่ะผมได้ยินเสียงคาโน่อยู่ข้างๆผมอ่ะที่อยู่ข้างหน้าผม
ที่ได้ยินเสียงมันอยู่ในน้ำ
เย็นเย็นกลัวแล้ว
ไม่เสียงมันอยู่ข้างๆผมเนี่ยผมก็ ที่อยู่ข้างหน้าผมอ่ะพี่มานี่ดิ
เบิร์ดมาเบิร์ดมารวมมารวมตัวมารวมตัวแล้ว
เชื่อ พี่อยู่ไหนพี่ผมโดน
นี่จระเข้พี่
ฮะอยู่ไหน
ลองจระเข้พี่มานี่
ไอ้พี่ชาละวัน ชาละวันเก่า
ตายเลยพี่ตายซะเมื่อกี้ก็ยังโดนจระเข้ล่ากกินอยู่
พี่อยู่ไหนผมผมมืดมาก
เบิร์ด ตรงเนินตรงเนิน
ว้าวตรงนี้มีเนินเป็นล้านเลยพี่
เนิน เฮ้ยพี่พี่รองัดหน้ามาแล้วเนี่ยมันมันจะขึ้นมาหาพี่เนี่ยคาโน่เนี่ย
ตรงไหนวะน่ะ
มึงมามึงมามึงมาดิมึงมาดิเจอ
ไอ้เอ้ยโอ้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 น่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะ
หน้าแข้งอ่ะ อ่ะ บัวขาวมา
โอ้น่ากลัวว่ะเฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
พี่อย่าบังผมดิ
ย่าเฮ้ย
หืม
ย่าเฮ้ย
หืม
เฮ้ย
หืม
ตามไปทุบตามไปทุบย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนเตะมึงอะ
เฮ้ย
ว่ายน้ำช้าพี่ว่ายน้ำช้า โอนไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ววะ
ชิมันหนัก
เอ้ย
ปตีคาโน่ตรงไหนวะเนี่ย
เอาวะ
ไปไหนแล้ว
ไปฉายถ่านหมด
เฮ้ยพี่ข้างหลัง
ชิ
ย่าเฮ้ย
ไม่
โคตร
รู้แล้วรู้แล้ว
ตากบ
ย่าเฮ้ย
นี่อยู่นู่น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 
ชิน่ากลัวว่ะ
เพื่อนมันจะข้ามมา
เพื่อนไปไหนอ่ะ
เย้ย
โอ้ยตอนนี้เลื่อนรถว่ะ
เตะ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 เอาไปอยู่กลางกลางน้ำก่อนพี่
ว่ายกลับว่ายกลับ
<laughs> เลี้ยงแรปเตอร์
มันดูตัวใหญ่ๆนะพี่ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
จระเข้นี่
โอ้ยเฮ้ยลุมเตะลุมเตะไอ้แม่
เขาอยู่ตรงไหนกันแล้วน่ะ
เหมือนจะเจอนะ
เกาะกลางน้ำเกาะกลางน้ำเราเราเราว่ายข้ามฝั่งนี้ไงศัตรูเราเยอะ
ก็ว่าอยู่ คืออะไรวะ
หาเนินอยู่อ่ะ
พี่ภูมิตีหนึ่งแล้วผมต้องไปก่อนแล้วพี่
โอเคโอเคเบิร์ดเจอกัน
เจอกันครับเจอกันครับ
เฮ้ยพาโน่มาอีกแล้วเบิร์ดเอ้ยไทเกอร์ตรงนี้
เย้
ตรงนี้
bye bye ครับทุกท่าน